สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำซุปมะเขือจ้า หรือว่าน้ำพริกปลาทูใส่มะเขือนะคะ ขั้นตอนแรกเรานำมะเขือมาเอาควันมันออกค่ะ ตัดออกเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชี ล้างเสร็จเรียบร้อยพักไว้เลยจ้า จากนั้นต้มน้ำแล้วก็เอามะเขือที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปเลยจ้า ปลาทูตัวหนึ่งจ้า ใส่พริกสดลงไปเลยจ้า วันนี้เราจะใช้พริกสดจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้า ต้มจนสุกเลยนะคะ พอสุกแล้วเรานำปลาทูออกมาจ้ะ เอาก้างออกเอาแต่เนื้อนะคะ เอาก้างออกให้หมดเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า จากนั้นหั่นหอมเตรียมไว้เลยจ้า ต้นหอมกับผักชี หั่นพักไว้เลยนะคะ จากนั้นเอาพริกที่เราต้มเรียบร้อยค่ะ มาตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วเอาปลาทูที่เราเอาก้างออกเรียบร้อยจ้ะ มาตำลงไปเลยค่ะ ตำให้แหลกเลยจ้า ตำแหลกแล้วเอามะเขือที่ต้มสุกแล้วจ้ะ ลงไปตำเลยค่ะ ตำให้แหลกหรือตำพอบุบุแล้วแต่ชอบจ้ะ จากนั้นใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงจ้า อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม ต้นหอมผักชีที่หั่นใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่อยๆตำให้มันเข้ากันค่ะ พอตำเสร็จแล้วชิมดูค่ะ ถ้ารสชาติพอดีแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า แม่เอมมี่พาแซ่บค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อยจ้า